สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ สวัสดีนะคะพี่น้อง วันนี้วันอาทิตย์นะคะ โอ้พี่น้องห่างหายไปนานเลยนะคะ เนื่องจากว่าทำงานเนาะ ดูสวยก่อนนะคะ เนื่องจากว่าคุณยายทำงานเนาะพี่น้อง งานก็เยอะ งานก็เยอะนะคะ เสร็จแล้ว ยายเคยบอกเนาะ ว่า บริษัทมันมีการเปลี่ยนแปลงระดับใหญ่นะคะ ตั้งแต่เดือน เอ่อปีที่แล้วเนาะเดือนธันวานะคะ ว่ายายรอจดหมายเนาะตอนนี้จดหมายมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้เป็นลายลักษณ์อักษร เพียงแต่แจ้งให้ยายไปอบรมเพิ่มเติมนะคะ อันดับแรกในวันที่ สามสิบ มกรานะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดแต่ว่าทางบริษัทเขาจ่ายให้นะคะ จ่ายให้ หก ชั่วโมงนะคะ ให้ไปอบรม หก ชั่วโมงนะคะ ยายก็จะไปทำงานวันอังคารใช่ไหมคะ วันอังคาร วันอังคารนี้ ที่จะถึงเนี่ยค่ะ นะคะ วันอังคารวันที่เท่าไหร่ล่ะ เดี๋ยวยายดูแป๊บหนึ่งเนาะ วันที่เท่าไหร่เนาะ ลืมวันลืมคืนพี่น้อง เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่ง ที่ยี่สิบเอ็ด จนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ วันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดยายจะทำงานเจ็ดวันนะคะ ในกรณีที่ไม่ป่วยไม่ไข้นะคะ ก็จะไปทำงานปกติเจ็ดวันเนาะตกวันนี้คุณยายหยุดนะคะ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะยายทำงานเจ็ดวัน ช่วงเจ็ดวันนี้ยายก็ได้รับฟังนะคะ ช่วงที่ไปทำงานก็ได้รับฟังว่าเขาอบรมอะไรกันบ้าง คือต้องคืออย่างนี้นะคะ เหตุผลที่เจ้านายคนใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนแปลงก็คือว่า พูดง่ายๆก็คือ มันไม่ได้คุณภาพ เนาะและทีนี้เครื่องบินเขาก็มีการลาออก หมายถึงว่า เราเป็นคนที่สัมปทาน แล้วบังเอิญปีนี้เราไม่ได้สัมปทาน กับ สัญญาเก่าๆ พี่น้องคงจะเข้าใจเนาะยายก็เปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบให้เห็นภาพเนาะก็คือเราสัมปทาน ทุกปี เราเคยได้สัมปทานทุกปีจากสนามบินนะคะ ทุกสายการบินก็ว่าได้เนาะทีนี้มาปีนี้ เนื่องจากว่าเจ้านายคนใหม่ แล้วลูกน้องบางคนหรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ผ่านการทดสอบงานนะคะ แล้วก็ก็คือพูดง่ายๆไม่มีคุณภาพนะคะ แทบจะทุกแผนกเนาะเสร็จแล้วเจ้านายคนใหม่เขาก็ว่าต้องมีการปฏิวัติเพื่อที่จะทำศักยภาพขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะได้เห็นให้บริษัทสายการบินอื่นๆเห็นว่าบริษัทของเรามีคุณภาพอะไรประมาณนี้เนาะเขาก็เลยจะจัดการอบรมพนักงานขึ้นมา ซึ่งบางคนก็ทำงานมาเป็น ยี่สิบสามสิบ ปี อย่างเช่นคุณยายไทยๆก็ต้องไปอบรมใหม่ เพื่อที่พยายามที่ปีหน้าที่จะดึงสัญญาตัวนี้กลับคืนมาเอาประมาณนี้นะคะ อันนั้นเรื่องรายละเอียดก็ค่อยว่ากัน หลังจากนั้นของยายนี่วันอบรมวันที่ สามสิบ มกราใช่ไหมคะ เป็นวันหยุด แต่เขาให้ทุกคนไปอบรมนะคะ ทุกแผนกไปอบรม เป็นเวลา หก ชั่วโมงนะคะ เจ็ดโมงเช้าถึง เจ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ ยายก็ไปอบรม ยายจะไปดูนะคะ หลังจากนั้นเขาถึงจะมีจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรมาถึงทุกคนว่าคุณจะอยู่จุดไหน นี่คือข่าวนะคะ ข่าวที่คร่าวๆที่คุณยายไปศึกษามาในแต่ละวันที่ว่าคนที่เข้าไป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 อบรมมาเนาะ หลังจากนั้น พอวันที่หนึ่งปุ๊บนะคะ สัญญาเก่าเนี่ยเขาเขาก็จะดึงออกไป เราก็จะไม่มีเครื่องบินที่เราเคยทำทุกๆปีนะคะ ก็คืองานงานน้อยว่างั้นเถอะ คนเยอะพนักงานเยอะแต่งานอ่ะไม่มีนะคะ พี่น้องเข้าใจเนาะ หลังจากนั้นพองานน้อย เขาก็ต้องมารื้อฟื้นใหม่เพื่อที่จะเอาสัญญาตัวนี้กลับคืนมา แต่จะได้หรือไม่มันอยู่ที่ดุลพินิจของทางบริษัทนู้นว่าเขาจะให้เราเซ็นสัญญาต่อหรือเปล่านะคะ ทีนี้ก็หลังจากที่ไปอบรมมานะคะ มกรากุมภาปุ๊บ เขาก็จะมาจัดแผนกนะคะ ว่ายายไทยๆเนี่ยจะไปอยู่จุดไหน โซนยุโรปหรือจะโซนเอเชีย หรือจะเป็นเครื่องบินลำนี้นะคะ ของทุกแผนกเนาะ ก็กุมภาก็น่าจะทำจัดตาราง หลังจากนั้นบริษัทหมดสัญญาในวันที่หนึ่งมีนานะคะ บริษัทที่เคยทำมาด้วยกันเนี่ยหมดสัญญาในเดือนมีนา ทุกทุกเครื่องบินที่เราเคยได้สัมปทานมา เราก็จะไม่ได้ทำนะคะ กลายเป็นว่าวันที่หนึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงอีกทีหนึ่งก็คือถึงจะมีคำสั่งออกมานะคะ ว่าเราจะเหลือเครื่องบินกี่ลำในบริษัทสนามบินที่ยายทำเนาะ พี่น้องดูสิทำงานมาตั้ง ยี่สิบสามสิบ ปีแล้ววันหนึ่งก็จะมาเกิดเหตุการณ์เนาะ จริงๆแล้วก็น่าเศร้านะคะ พี่น้อง น่าเศร้าใจกับบริษัทเนาะ เราเคยทำงานวันหนึ่ง ยายเคยทำงานอาทิตย์หนึ่ง ทำความสะอาดเครื่องบินเนี่ย อาทิตย์หนึ่งนะ สี่ร้อย เครื่องต่อหนึ่งอาทิตย์ พี่น้องคิดดู แต่ตอนนี้มันจะเหลือสักเท่าไหร่ แต่นั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาของเรา แต่เราก็ เอ่อแต่เราก็ไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่เราก็หนึ่งเราก็เป็นห่วงบริษัทเนาะยายก็เป็นห่วงบริษัทนะคะ เพราะฉะนั้นยายเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะก็เราไม่ได้เป็นเจ้านายใหญ่นะคะ เราเป็นแค่คนรับคำสั่งนะคะ เจ้านายใหญ่เท่านั้นที่เขาจะคอยไปคุยกับระดับใหญ่ ๆนะคะ หลังจากนั้นวันที่หนึ่งก็จะเป็นรูปธรรมในทันทีของวันที่หนึ่งมีนานะคะ ซึ่งตอนนี้นะปกติเนาะเราจะยื่นเรื่องขอไป holiday ก็ยังทำไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่ช่วงอบรมนะคะ เราไม่รู้ว่ายายเนี่ยจะไปอยู่กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองหรือกรุ๊ปสามเพราะว่าเขาเอาพนักงานของทุกคนนะมารวมกัน แล้วก็คละนะคะ คละว่าคุณจะไปอยู่กรุ๊ปไหน เวลาไหน แล้วเวลาก็เปลี่ยนนะคะ จากที่เคยทำเช้าหกโมงครึ่งก็จะไม่มี จะเริ่มเป็นตีห้าครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่ง แล้วก็อีกกะหนึ่งก็จะคือสองโมงครึ่งเลิกสี่โมงครึ่งนะคะ ก็จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างหมดเลย เพราะฉะนั้นยายก็ได้แต่ภาวนาเนาะขอให้บริษัทได้มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ เพื่อที่รองรับกับลูกน้องหลายๆคนเนาะหลายๆชีวิตนะคะ พี่น้องนี่คือเหตุการณ์ที่ไม่น่าที่จะเกิดขึ้นนะคะ แต่ครั้งนี้มันเกิดขึ้นแล้วกับบริษัทของคุณยายไทยๆเนาะซึ่งเราก็คอยลุ้นนะคะยายก็คอยลุ้นขอให้บริษัทผ่านไปด้วยดี แล้วก็การอบรมครั้งนี้ก็น่าที่จะได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้ได้ตอบแทนบริษัทอะไรอย่างเงี้ยนะคะยายก็หวังว่าอย่างนั้นเนาะหลังจากนี้ก็ค่อยมาลุ้นกันนะคะ แล้วก็วันอังคารนะคะยายก็จะทำงานตามปกตินะคะ คือช่วงเนี้ยปกตินะคะ กะเช้ากะบ่ายหกโมงครึ่งถึงบ่ายโมงครึ่งเออบ่ายสองโมงครึ่งแล้วก็บ่ายโมงครึ่งถึงสี่ทุ่มยังเหมือนเดิมนะคะ จนไปถึงวันที่หนึ่งมีนาทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงหมด แต่ยายก็จะเล่าให้ฟังเป็นระยะระยะเนาะโอเคนะคะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานนี่คือเหตุการณ์ที่ว่าทำไมยายไม่ค่อยได้มีเวลาเนาะเพราะว่ามันมีธุระเรื่องที่บริษัทหลายอย่างเนาะแต่วันนี้ก็ขอคุยนิดนึงนะคะ ให้พี่น้องได้เข้าใจ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ถึงถึงยายจะไม่ได้ทำเต็มที่เพราะยายเป็นคนป่วยเนาะเป็นในกรณีพิเศษนะคะ แต่เราก็เอ่อเอาใจช่วยให้กับพนักงานอีกหลายๆคน ซึ่งเขาไม่ป่วย เขาก็หวังที่จะมีเงินเดือนกินใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็คอยลุ้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ส่วนยายไม่มีปัญหาถ้ายายป่วยยายก็กลับบ้านนะคะ อย่างที่บอกไว้ก็คือในกรณีพิเศษ ซึ่งเราเป็นประหวานนะคะ ก็คอยมาลุ้นกันเนาะก็โอเคนะคะ บอกเล่าเก้าสิบว่าทำไมคุณยายหายไป เนื่องจากว่าต้องเคลียร์งานหลายๆอย่าง แล้วก็ต้องไปอบรมนะคะ ต้องไปทำนู่นทำนี่หลายอย่างเนาะโอเคนะคะ พี่น้องขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ขอพี่น้องมีความสุขกันทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะฮักกะโกดบ่ฮักกะโกดคือเก่านี่ข่าวเล่าเก้าสิบ สิบ มาด่วนสำหรับคุณยายไทยไทยกับในจังหวะชีวิตช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเนาะได้มีการเปลี่ยนแปลงระดับใหญ่นะคะสำหรับคุณยายแล้วคอยมาดูกันต่อไปว่าคุณยายจะได้ไปอยู่ตรงจุดไหนอีกครั้งหนึ่ง และยายจะรายงานให้ทราบนะคะ Thank you for watching my video clip. See you again next time. Bye bye. ลาไปแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องพูดนานๆได้พูดทีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอพี่น้องมีความสุขสู้ๆนะคะ แล้วก็สู้ไปพร้อมกับคุณยายไทยไทย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มีความสุขกันทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ไปแล้วค่ะ